รถนิสสันมาร์ชนะคะ เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะคะ ช่างจับเกจตรวจเช็คนะคะ น้ำยาแอร์ไม่มีนะคะ ในรถนะคะ เย็นได้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดหก นะคะ ขณะที่อุณหภูมิรอบๆนะคะ หรือว่าภายนอกนะคะ อยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาแอร์เข้าไป test นะคะ เติมน้ำยาแอร์เข้าไป test นะคะ
ต้นไม้ใส่ไปดูเลยได้ สีมันมั่วได้
เติมน้ำยาแอร์เข้าไป test นะคะ อุณหภูมิที่จากในรถนะคะที่ สามสิบห้า นะคะ ลงมาได้ที่ สิบสามจุดแปด นะคะ ด้าน low อยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม นะคะ high อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ เดี๋ยวจะได้นำรถออกไปฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์ด้านหน้าให้นะคะ
แสดงว่ามาได้เปลี่ยนมือแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ซื้อแม่มาได้ ลูกมี
กรองแอร์นะคะ ตัวด้านนี้จะเป็นกรองแอร์เก่าของลูกค้านะคะ สภาพนะคะ
นี่ของนิสสันเลยนะไม่เอา
ครับ
ไม่จะมีตัวอันนี้ไง
ตัวกรองแอร์ใหม่นะคะ ที่เราจะเปลี่ยนให้นะคะก็ใช้ของอะไหล่โปรเทค
นิสสันติดเนี่ย
ก็ได้ที่ก็ได้ที่เตครับ
นะคะมาตรฐาน สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ ตัวกรองแอร์นะคะ ที่เราเปลี่ยนให้นะคะ ก็จะเขียนเลขไมล์นะคะ วันที่เข้ามาเปลี่ยนนะคะ แล้วก็วันที่ที่เข้ามาเปลี่ยนนะคะ ถ้าเปลี่ยนครั้งต่อไปนะคะ เราจะได้รู้นะคะ ว่าเปลี่ยนเลขไมล์ที่เท่าไหร่นะคะ วันที่ที่เท่าไหร่นะคะ
ตัวเอง อ๋อใช่เลย
ฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้นะคะ น้ำที่ไหลออกมานะคะ สกปรกนะคะ ดำรถผ่านการใช้งานมา หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรค่ะ อุณหภูมิภายในรถนะคะ ได้อยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นะคะ ในขณะที่เปิดสปีดพัดลมที่ สี่ นะคะ